นี่คือเกาะราปานูอี หรือเกาะที่โดดเดี่ยวที่สุดในโลก ถูกค้นพบโดยชาวโพลินีเซียเมื่อราวพันกว่าปีก่อน ยุคทองของเกาะนี้คือการสร้างรูปปั้นโมอายที่เป็นปริศนา มีกว่า 900 องค์ เป็นสัญลักษณ์แทนบรรพบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ โมอายเหล่านี้ถูกนำมาตั้งบนฐานหินที่เรียกว่าอาฮูรอบเกาะ โมอายทั้งหมดถูกแกะสลักจากหินภูเขาไฟที่ราโนรารากู ที่แห่งนี้คือเหมืองโบราณที่คุณจะเห็นโมอายยังฝังตัวอยู่ในเนินเขา โมอายที่ใหญ่และสมบูรณ์ที่สุดตั้งอยู่ที่อาฮูทงการิกิ 15 องค์ เรียงรายรับแสงอรุณจากมหาสมุทร หากไปที่หาดทรายขาวอานาเกนา คุณจะพบกับอาฮูนาวนาว ที่มีโมอายสวมผูเกาหรือหมวกสีแดงเด่นสง่า และที่อาฮูอากีวี โมอายทั้ง 7 องค์ หันหน้าออกสู่ทะเลอย่างเป็นเอกลักษณ์ เมื่อทรัพยากรธรรมชาติร่อยหรอ ความขัดแย้งทำให้โมอายส่วนใหญ่ถูกโค่นล้ม เกิดลัทธิใหม่ที่ภูเขาไฟราโนกาวและหมู่บ้านโอรังโก นั่นคือลัทธิมนุษย์นกที่ต้องไต่หน้าผาเพื่อนำไข่นกมาบูชา จากยอดเขาที่สูงที่สุดเมากาเตนเรวากา คุณจะเห็นภาพรวมของเกาะทั้งหมด ตั้งแต่ปล่องภูเขาไฟไปจนถึงชายฝั่ง